วันนี้เรามาปิกนิกกัน โอ้ย แดดหาย วันนี้มีแกงหน่อไม้มากินค่ะ เนี่ย ใครอยากกินนำแน่บ่ มีหยังก็ใส่เด้อค่ะมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะ เบิ่งแน่ ทะเลงามงาม น้ำใสใสค่ะ พี่น้อง แดดมันบดแม่ นี่ค่ะ เบิ่งรอบๆ นี่ หม่องนี้ปกตินะคะ เสาร์อาทิตย์ อันเขาเจ้าสิมาเฮ็ดอันปิกนิกกัน มื้อนี้บ่มีผู้ใดค่ะ <laughs> มีแต่อันเจ้าของสองคนนี่ มานั่งปิกนิกกัน นึ่งข้าวเหนียวค่ะ นึ่งข้าวเหนียวมา นึ่งข้าวเหนียวมากินกับอันแฮม เคยได้ยินบ่คะ ข้าวเหนียวหมูแฮม นี่ ใส่ละแฮมพ่อใหญ่คือบ่เปิด อันนี้ก็แฮมเฮา อันซื้อห่อเดียวค่ะ ว่าสิซื้อห่อเดียว มันติดกันมาสองอัน ได้สองอันซ้ำ โอ้ย มาเด้อค่ะ กินข้าวเหนียวกับแกงหน่อไม้นำกัน มาปิกนิกจ้ะมื้อนี้ ใกล้ๆ บ้านเนาะ เวียกกะแล้ว ทาสีกะแล้ว ปลูกต้นไม้บ่ทันได้แล้ว ปลูกได้ครึ่งหนึ่งจ้ะ ก็เลยว่าบ่ได้ไปไสเนาะ ก็เลยว่าออกมาปิกนิกกันแน่เถาะเฮา บรรยากาศดีค่ะหม่องนี้ เขาเจ้ามีหม่องให้เฮานั่งกินปิกนิก ปกติเสาร์อาทิตย์คนสิมาหลายเด้อค่ะ หม่องนี้ประมาณเวลานี้นี่ หาลางเทื่อก็บ่มีฮอดหม่องนั่งค่ะ มาเด้อจ้า ซาลามิ กินข้าวเหนียวกับซาลามิ แล้วก็เนย เอ้ย เนยพุ้นนะ ชีสค่ะ แซ่บค่ะ นุ่ม เบียร์กระป๋องหนึ่ง ซานมิเกล โอ้ย โฆษณาให้เขาพร้อม มาเด้อค่ะ แกงหน่อไม้ ไปเก็บหน่อไม้อันงวดแรกที่อยู่สวิตนะคะ ไปเก็บงวดแรกได้มา หน่อไม้มันบ่ออกเนาะ ได้มาสองหน่อน้อยๆ ก็เลยต้ม ต้มแล้วก็เลยเอาอันใส่ขวดโหลมานำ ก็เลยได้กินนี่แหละค่ะ ถ้าว่าบรรยากาศดีๆ กินแกงหน่อไม้แซ่บๆ โอ้ย มีหยังก็ใส่ค่ะ บ่ครบเครื่องดอก ผักอีตู่ก็บ่มี ใส่โหระพาแทน
Quando arriviamo a casa mi fai
ไผทันได้กินก็มากินนำกันเด้อค่ะ แกงหน่อไม้กับข้าวเหนียวหมูแฮม ซาลามิ แซ่บหลาย เหลือฮอดนิ้ว บรรยากาศดีดีเลยค่ะ แดดอ่อนๆ ลมพัดโวยๆ <laughs> ลมพัดโวยๆจักหน่อยหนึ่งบ่หนาวเกินไปค่ะ ยังใส่เสื้อแขนสั้นได้อยู่ ส่วนมากคนที่เขาเจ้ามาเที่ยวทางนี้นะคะสิเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากเอ้ยมากับครอบครัวค่ะ บางทีก็พ้อครอบครัวคนไทยเนาะที่เขาเจ้าอยู่ยุโรป เขาเจ้าก็มาเที่ยวพักผ่อน หลังจากลูกปิดเทอม เขาเจ้าก็มาเที่ยวกัน แต่ว่าในเมืองนี่ก็บ่ค่อยมีคนไทยแล้วค่ะ มีน้อย อยู่นี่เขาก็มีเจ็ตสกีให้เช่าขับอยู่ค่ะ เขาเช่ามาจากเมืองมอไลลา มอไลลาก็ห่างจากหม้องนี้นะคะ ประมาณ15กิโลเมตร หาดเขาก็งามค่ะ มีอยู่สองหาดเนาะ มอไลลา มอไลลานี่หาดคนสิหลายค่ะ จากตรงนี้ไปประมาณ200เมตรสิมีจุดบริการนักท่องเที่ยว แล้วก็เลยไปอีกก็สิมีหาดน้อยๆชื่อว่าหาดฟุสเตลา เป็นหาดที่อยู่ใกล้ๆบ้านเฮาค่ะ ย่างมาจากบ้านนี่ประมาณ10นาที10นาที15นาที ข้าวเหนียวเขาผสมมาบ่ค่ะนึ่งแล้วมันบ่ติดกันแหมติดไม้ติดมือ ซุเทื่อกินก็มันก็บ่เป็นจั่งซี้เดะ มาเที่ยวเด้อค่ะงามๆ ช่วงนี้บรรยากาศกำลังดีนักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยหลายค่ะ ก็เที่ยวได้สำบายสำบายบ่ต้องแย่งกันกินบ่ต้องแย่งกันเที่ยวนำค่ะ หาดก็แทบสิเป็นหาดส่วนตัวของเรา แล้วก็ ร้านอาหารก็ว่างหลายหลาย ทะเลโซนนี้นะคะก็ข้างล่างอยู่ก็งามเด้อค่ะ เพราะว่ามีปลา มีปะการัง มีพวกปลาอิหยังหลายชนิดจั่งซี้ค่ะ แล้วเขาก็มี หม้องเอ้ยมีโรงเรียนสอนดำน้ำ แล้วก็มีอิหยังอีกอะโรงเรียนสอนเด็กน้อย เขาเอิ้นอิหยังเอิ้นบ่ถูกบ่รู้ว่าเอิ้นอิหยังที่มันอยู่ในที่เขาสิให้ขึ้นไปยืนในกระดานเนาะแล้วเขาก็สิมีไม้พายแล้วก็สิมีเชือกรัดข้อเท้าบ่รู้ว่าเขาเอิ้นอิหยังค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วค่ะ กลับก่อนเด้อ แล้วสิหาภาพหม้องงามงามมาฝากเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ